สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ <coughs> พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา อ่ะวันนี้มาอยู่ที่โรงผักสลัดครับ ซึ่งของผมก็เหมือนเดิมครับเนี่ยหลังคายังใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนไม่ได้เลย เนื่องจากลมแรงนั่นเองครับ ช่วงนี้เพื่อนๆคลุมได้คลุมเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่า ปลูกผักไฮโดรเนี่ย อ่าอย่างของผมเป็นไฮโดรน้ำนิ่งเนาะ ถ้าโดนฝนเนี่ยผักจะไม่ค่อยโตจริงหรือเปล่า อืมก็น่าสงสัยเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ไม่เคยดูคลิปผมเนาะ ผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งเนี่ยฮะ ตอนนี้ปี หกหก ที่ผมทำคลิปวันนี้น่าจะวันที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ มิถุนาปี หกหก ซึ่งเป็นปีที่ห้าครับ ที่ผมจะเจอกับฝน ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ยากครับ อ่า แต่แนวทางการทำผักของผมก็คือผมไม่จะไม่มีการวัดค่าน้ำ ซึ่งลูกสวนก็ไม่วัดค่าน้ำครับ เราปลูกน้ำประปา น้ำบาดาล แล้วก็น้ำธรรมชาติเป็นหลัก อ่ะ ในส่วนตรงนี้ อ่ะ ขออนุญาตสลับกล้องนะครับ มาดูว่าเวลาฝนตกเนี่ย ผักโตหรือผักไม่โตมันมีผลหรือเปล่ายังไง อ่ะ มาดูครับ มาดูกันครับ ช่วงเนี้ยจริงๆนะเนี่ย หน้าฝนแบบนี้ อย่างที่ผมพูดเลยครับ ถ้าคลุมพลาสติกได้คลุมไปเลย ถ้าคลุมยังไม่ได้เหมือนผมเนี่ย ตัวเนี้ยตักน้ำปุ๋ยออกสองรอบแล้ว ผักจะไม่ค่อยโต อันนี้เรื่องจริงครับ ถ้าใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนคลุมได้ ผักก็จะโตปกติครับ เนี่ยของผมก็จะไม่ค่อยโต จะยืดๆบ้าง ไม่ค่อยโต ดูสิครับ เนี่ยอายุตรงนี้ สามสิบห้า วันแล้ว ซึ่งจริงๆ ถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ย สามสิบห้า วันผมขายหมดแล้วแหละครับ แต่ตอนนี้น่าจะรอที่ สี่สิบ วัน สี่สิบสอง วันอะไรแถวนู้น เพราะผักไม่ค่อยโต เหตุผลที่ไม่โตอย่างแรกเลยคือเวลาฝนตกมาเนี่ย มันจะทะลุผ่านสแลนแน่นอน โดนผักผักช้ำ ถ้าผักเล็กๆอยู่แบบนู้น ก็จะช้ำนาน แล้วก็จะทำให้ผักพวกเนี้ยชะงักการเจริญเติบโตได้ ชะงักแน่นอนครับ ถ้าโดนฝนหนักๆ เม็ดใหญ่ๆ ต่อมาน้ำในรังเยอะ เราก็ตักน้ำในรังออก พอตักน้ำในรังออกความเข้มข้นของปุ๋ยก็ลดน้อยลง อย่างผมถ้าตักน้ำในรังออกสามครั้ง ผมจะเติมปุ๋ย แต่การเติมของผม ผมใช้รังแซลมอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็จะเติมอย่างละ สามสิบ ซีซีต่อกล่อง เติมแบบนี้ไปเลย ในส่วนตรงนี้ แต่ทีนี้ผักไม่เคยโตในช่วงหน้าฝน เพราะโดนฝนจริงหรือเปล่า จริงครับ ก็เหตุผลอย่างที่ผมบอกกันแหละ <coughs> ถ้าใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนคลุมได้ผักก็จะโตปกตินะครับ และปัญหาที่จะตามมาตอนหน้าฝนก็คือขอบใบไหม้ อ่า เดี๋ยวผมมีไหมเนาะ มันจะไหม้บริเวณขอบอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าเนี่ยขอบอย่างเงี้ย เวลาฝนตกมาตกโดน หรือบางคน ฝนตกไม่โดนก็จริง พอละอองฝนมา ผัก จะติดอยู่กับใบผักจะติดอยู่กับฝาลัง เจอแดดแล้วจากนั้นเจอแดดขอบใบก็ไหม้ แต่มันไม่ได้ไหม้ทันทีนะครับ นี่นี่แบบนี้ มันจะไหม้หลังจาก ฝนตกประมาณ สองสาม วัน ถามว่าเป็นอะไรไหม ไม่ต้องไปสนใจครับ เพราะเวลาเราเก็บขายเราสามารถเด็ดใบล่างทิ้งได้ ก็เก็บไว้อย่างนี้นะครับ ไม่มีปัญหา ฝนตกทำให้ผักโตช้า อันนี้เรื่องจริงครับ ดูของผมเอา สภาพก็แบบนี้ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เพราะฝน แล้วก็ปุ๋ยเจือจางด้วย ถ้าใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนได้จบครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลย จะง่ายมากๆอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆพามาดูว่า ทำไม ผักหน้าฝนถึงไม่โตเอออีกอย่างหนึ่งครับ เหตุผลที่เขาไม่โต ถึงเราใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนแล้วผักก็ยังไม่โต สาเหตุเพราะว่าอย่างช่วงเนี้ยของผมเป็นมา สิบเอ็ด วันแล้วนะครับ ตอนเช้าแดดเปรี้ยงอย่างนี้เลย แดดแรงมาก พอช่วงบ่าย ฝนตกตกยาวเลยครับ ของผมเนี่ยตกยาวไปถึงบางวันตกไปถึงห้าทุ่มก็มี คือสภาพอากาศมันแปรปรวนนั่นเองครับ โดนแดดครึ่งวันจากนั้นฝนตกยาว แน่นอนครับ ผักปรับตัวไม่ได้แน่นอน ปรับตัวไม่ทันแน่นอน หรือปรับตัวยากแน่นอน ตรงนี้ก็จะทำให้ผักโตช้าเหมือนกัน ซึ่งการทำผักสลัดอย่างที่ผมว่ามันไม่ยากหรอกครับ แต่ว่า ปัจจัยเล็กๆน้อยๆ หรือ สิ่งเล็กๆน้อยๆต่างๆเนี่ย มันจะทำให้ มันมีผลหมดแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณปุ๋ย ปริมาณแสง ลม ความร้อน ความชื้นพวกนี้มีผลหมดเลย และที่สำคัญตอนนี้หน้าฝนจะมา ถ้าเพื่อนๆคนใดปลูกแบบสภาพเหมือนผมเนี่ย มีต้นไม้ มีหญ้า มีอะไรเยอะแบบเนี้ย พยายามซื้อไตรโคเดอร์มามาฉีดไว้ทุกวันนะครับ โอ้ยทุกวัน ทุกๆสามวันครั้ง ฉีดเอาไว้เลยครับ เพื่ออะไร ป้องกันใบจุด ถ้าเป็นโรคใบจุดมานี่ลำบากเลยครับ มันแก้ยาก ถึงจะพักโรงแล้วก็ช่างเลยครับ แก้ยากแน่นอน ยากมากๆด้วย ในส่วนตรงนี้ เอาละครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนมาดูว่า หน้าหนะหน้ารอ เอ้ย หน้าฝน ฝนตก ผักไม่โตจริงหรือเปล่า ก็จริงครับ สาเหตุต่างๆ ผมก็อธิบายไปแล้ว ในส่วนตรงนี้ ก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับ ปรับใช้เอา ใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนได้คลุมเลยครับ เพราะมันจะช่วยได้ แต่ว่าเหตุผลที่เขาไม่โต ก็อย่างว่าแหละครับ ถ้าอย่างของผม ก็โดนเม็ดฝนด้วย ต้องตักน้ำปุ๋ยออกด้วย แล้วก็ ที่สำคัญ ช่วงนี้แดดออก ครึ่งวัน อีกครึ่งวันเป็นฝนตก ผักโตก็แปลกแล้วแหละครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ